เอาแล้ว โอ้โห แล้วจะกลับยังไงก่อน อุ้ย ถ้าเปียกแม่ไม่ให้ขึ้นรถด้วยนะ ชิตัน อ้าย แม่ไม่ให้ขึ้นรถด้วยนะเนี่ย ว้าว สนุกเขาละ โอ้โห ให้อยู่นาเลยแล้วกัน ให้อยู่นาเลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องกลับบ้านนะ ถ้าจะเปียกขนาดเนี้ย โอ้ เนี่ย เอา อ้าย คักๆ เลยสู กลับไม่ได้นะเนี่ย ต้องทิ้งไว้นี่นะเนี่ย ตัวเปียกๆ อ่ะ โอ้โห สนุกเขาละ อาปู โอ้โห สามสหายอินฟาร์ม อ่ะ แวะมาอีกแล้ว แล้วติดใจน้ำคลองที่นาแล้วแหละ แม่ว่าต้องไว้นาแล้วแหละ สามตัวเนี้ย เฝ้านานะลูกนะ อยู่เฝ้านาให้แม่นะ ไม่ให้กลับบ้านนะ สภาพนี้นะ เฮ้ย เปียกหมดเลย เปียกหมด เปียกหมด